สวัสดีครับวันนี้ฮะ จะมาหาความลับนะฮะ ในห้องสมุดนะที่คนดูอ่ะ ไม่เคยมานั้นเลย นี่ฮะอ่านหนังสือไปนะฮะ เดี๋ยวนะ ไหนวะ มันต้องอันไหนอ่ะ นี่ไงทุกคนเลือดลดเลย เนี่ยเลือดลดนะเป็นความลับอะ แต่ถ้าเหลือแต่ถ้าเลือดหมดเนี่ย มันก็ไม่เสียชีวิตนะ อ่านให้ดูใหม่ เนี่ย นี่ นี่เลย มันจะหมดเลยนะแต่ผมจะพิสูจน์ให้ดูเลย นี่นะทุกคน เลือดมันหมดแล้วนั้นเนี่ย ถึงมันก็ไม่ตายเลย เนี่ย หมดแล้วจริงๆนะ โอเคครับวันนี้ก็คือความลับของ เกมซากุระนะครับ ผมจะพาไปดูความลับหนึ่งในห้องครูใหญ่ เดี๋ยวพาไปก่อน ห้องครูใหญ่มันอยู่ทางไหนอะชั้นหนึ่ง ชั้นอะไรอะชั้นสอง ชั้นสามเหรอ โคตรเท่ดี เจ้าก็เท่ดี เดี๋ยวนะห้องครูใหญ่มันอยู่ทางไหนชั้นหนึ่ง เดี๋ยวนะทุกคนขออภัยนะ หาห้องครูใหญ่ก่อน โอเคดี ห้องครูใหญ่มันชั้นสามนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าชั้นสามจริงหรือเปล่าอ่ะ ก็เห็นเขาบอกว่ามัน โอเคนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาความลับใหม่นะ ผมหาไม่เจอจริงๆนะ โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว